เข้ามาทำไมอ่ะเปิดคลิปเปิดคลิปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนทจังค่ะ
สวัสดี มันช่องเขาสวัสดีครับผมบอลนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบอลทูเพลย์ด้วยนะครับวันนี้ครับวันนี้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 นะครับ
วันจันทร์
ที่หนึ่งมิถุนา
ใช่
จริงๆมันเป็นความคิดของพวกเรามาสักพักหนึ่งแล้วในการที่จะแบบอยากจะดูแลสุขภาพนะครับผมแล้วก็ออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีเวลาสักทีหนึ่งนะครับนทก็กินเอากินเอาอ้วนเอาอ้วนเอาอะไรเงี้ย
อ้วนตรงไหน
ตรงพุงตรงเหนียงตรงต้นแขนต้นขา
ไม่อันนี้คือเขาพยายามกินให้เยอะเพื่อเราจะมาทำ challenge นี้เออเดี๋ยวมันไม่เห็นผลไง
อ๋อ
อันนี้คือพยายามอ้วนขึ้นเพื่อที่จะทำ
โคคิโม
challenge
เราตั้งใจจะออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้ครับต้องบอกก่อนทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนะครับวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยเป็นวันที่หนึ่งมิถุนาแล้วเราก็เลยคิดว่าไหนๆก็จะมาทำ
หนึ่ง
challenge ออกกำลังกายแล้วยาวกันไปจนถึงวันเกิดของตัวเองในเดือนกรกฎานะครับผมของผมเกิดวันที่สิบสี่กรกฎาคมของนทเกิดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมปีนี้เราอยากจะมอบของขวัญที่ที่ดีให้กับตัวเองหน่อยนะครับผมก็คือสุขภาพร่างกายถ้าเราทำเองโดยปกติโดยที่ไม่อัดคลิปอะนะพูดกันตามตรงเลยนะทำไม่ได้เราเลยมาอัดคลิปเพื่อที่จะเป็นข้อบังคับของพวกเราสองคนนะครับให้ออกกำลังกายผมจะกลับมามีกล้ามให้ได้อย่างที่เคยทำไว้
สิบเก้า ภายในเดือนเดียวเนี่ยนะ
ก็ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เท่าที่จะเป็นไปได้ส่วนนทยังไง
จะลดน้ำหนัก
ต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนไอ้คำว่าอ้วนเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่านทอ้วนหรืออะไรนะแต่ว่า
อือ มันไม่เชิงลดน้ำหนักแค่แบบว่ากระชับสัดส่วน
อ่ากระชับอ่ากระชับสัดส่วน
อ่า
ต้องบอกว่าคำว่าอ้วนอะไรเมื่อกี้ที่พูดกันไปอ่ะความหมายคือแบบนทมีพุง
แขนใหญ่ขาใหญ่
พุงใหญ่ ก็เลยอยากจะให้นทอ่ะดูแลสุขภาพหน่อยให้แบบว่าลดพุงอะไรเงี้ยเวลาแต่งตัวแต่งเตออะไรเงี้ยมันจะได้ดูแบบว่ามีองค์มีเอวแค่นั้นเองนะครับผมอันนี้คือเจตนาและเป้าหมายหรือว่าคำพูดของคำว่าอ้วนนะคร่าวๆแล้วกันประมาณสี่สิบวันนะฮะเราจะเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้นะครับผมแต่ในส่วนออกกำลังกายของแต่ละคนก็จะแยกของไปในแต่ละคลิปแต่ละคนนะครับผมใครที่จะดูผมออกกำลังกายหรือว่าดูเป้าหมายสุดท้ายก็มาดูที่ช่องผมใครที่อยากรู้ว่าเป้าหมายและบทสรุปของนทสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ดู
ก็ไปดูที่ช่องนทจังค่ะ
อ่านะครับ
ตรงนี้นะคะตรงนี้
เดี๋ยวเราจะแยกไป
ชั่งน้ำหนัก
แล้วก็วัดสัดส่วนของแต่ละช่องเลยนะครับผมใครอยากรู้ของใครก็ตามไปดูได้เลยนะ
และน้ำหนักของเราก็คือ ห้าสิบจุดหก กิโลกรัมนะคะทุกคน ไม่เบานะเนี่ย เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเทียบกับช่วงอายุแล้วก็ยังถือว่าปกติอยู่นะ มีมวลกล้ามเนื้อ สามสิบสี่จุดแปด กิโลกรัม เลขสี่ข้างล่างนั่นก็คือเขาบอกว่าเราออกกำลังกายน้อย มีมวลกระดูก สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม ก็ยังถือว่าปกติอยู่นะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำในร่างกาย สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำนิดนึง และสุดท้ายเปอร์เซ็นต์ไขมันในช่องท้อง สองจุดห้า ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับปกติ เออ ไม่อ้วน
เท่าไหร่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าประมาณ เก้าจุดห้า นิ้ว โอ้ my god
ยี่สิบ
จัง โอ้ my god โอ้ไม่ไหวอ่ะ อ๋อ วันนี้วันที่สองนะคะ วันนี้เราลองตื่นเช้ามาออกกำลังกายตอนเช้ากันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาจริงจังขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวนี้จะมีนาฬิกาจับเวลาแล้วก็ออกกำลังกายตามคลิปครับผม ไปกัน วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกาย แค่คิดว่าจะออกกำลังกายเหงื่อก็ออกแล้วอะ เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะออกกำลังกายมาได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว คิดว่านี่คือหนึ่งอาทิตย์ของเรานะคะทุกคนทาราน พุงก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ ดู รู้สึกเหมือนแขนจะแน่นขึ้น บอกไม่ถูก หรือเปล่า เราไปออกกำลังกายกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ที่แน่ๆคือหายไปสองวันนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาชดใช้กรรมกันนะคะทุกคน สองวันที่หายไปคือไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็กินขนมเยอะมาก วันนี้เราก็เลยจะมาชดใช้กันนะคะทุกคน ดูสิ ออกกำลังกายตั้งแต่หัววันเลยนะคะ ที่เห็นนอนหมดสภาพแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราแพ้ยาฆ่าเชื้อค่ะทุกคน ผื่นขึ้นแดงเต็มตัวเลย เพราะว่าเป็นผื่นเต็มตัว เราก็เลยออกกำลังกายไม่ได้นะคะ นอกจากจะเป็นผื่นแพ้แล้วยังแพ้เหงื่อตัวเองด้วย ต้องรอรักษาให้ผื่นหายก่อนถึงจะกลับมาออกกำลังกายได้ พักยาวเลย
หลังจากที่เราไม่สบายไปนะคะ ก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยแหละทุกคน วันนี้ก็น่าจะพร้อม เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้แค่ไหนนะคะทุกคน ไป สู้
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห ไม่ได้อัปเดตกันนานเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอ่าน่าจะสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะ จะสิ้นเดือนแล้วทุกคน ใครที่ดูช่องเราก็จะเห็นว่าเราเพิ่งไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปนวดรักษากับคุณหมอพีทมาค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกสำหรับการออกกำลังกายหลังจากที่เราพักร่างกายของเราจากการที่ไปรักษากับคุณหมอพีทนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ คือแบบ <laughs> เขินอะ มันเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทุกคน ดูดิ ทำไงดีอ่ะโอเคเอาเป็นว่าไปออกกำลังกายกันต่อดีกว่านะคะ เราต้องมีความพยายามนะคะทุกคน เป็นฝีค่ะทุกคน เราเป็นฝีเว้ยทุกคน มันทำให้เราออกกำลังกายต่อไม่ได้อะทุกคน ยังไม่ถึงกำหนดเลยอะแต่จากการที่เราคำนวณดูแล้ว เราน่าจะหายไม่ทันวันที่ สิบเก้า นะคะทุกคน เราคงออกกำลังกายต่ออีกไม่ได้แล้ว ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่วันที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ วันนี้เราจะมาลองชั่งน้ำหนักแล้วก็ลองวัดสัดส่วนดูว่าที่เราออกกำลังกายมาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตั้งแต่เดือนที่แล้ว <laughs> มันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกับรูปร่างสัดส่วนเราบ้างนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักกัน
นดจัง
นี่คือน้ำหนักหลังออกกำลังกาย ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม ทำไมมันขึ้นนะ เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ลดลง ถือว่าดี มวลกระดูก สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม เท่าเดิมเปล่า เปอร์เซ็นต์น้ำในร่างกาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ้า มวลกล้ามเนื้อ สามสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม เลขห้าข้างล่างนี่เขาบอกว่าเราอยู่ในระดับมาตรฐานแล้วนะจ๊ะทุกคน สุดท้ายไขมันในช่องท้องก็ สองจุดห้า เท่าเดิม
ยี่สิบแปด รอบแขน เก้านิ้วจ้า ต้นขา สิบแปด
สรุปแล้วนะคะ จากการที่เราออกกำลังกายมาเนี่ย น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นค่ะทุกคน และที่สำคัญสัดส่วนของเราลดเว้ยทุกคน ก็ถือว่าเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ว่าเราจะออกกำลังกายเพื่อกระชับสัดส่วนนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกายได้ไม่ตรงตามเป้าที่เราวางไว้ เอาไว้เดี๋ยวรักษาแผลหายเมื่อไหร่เราก็จะกลับมาออกกำลังกายอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราอยากจะหุ่นดีนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้นทจังด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย